ยกพลขึ้นบกเน้นจำนวน ว้าว ทหารเป็นร้อยครับผม เจอทิ้งระเบิดหน่อย อย่าปุ้งปุ้งเออพล sniper ค่อยๆกำจัดศัตรูในหลุมมาอื้อหือเอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Trench Warfare หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด Remake การต่อสู้ของเหล่าทหารในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งฉบับ Remake นั่นเองครับผมแม่สำหรับเกมนี้นี่เราก็เคยเล่นในเวอร์ชั่นที่หนึ่งกันไปแล้วนะ ตอนนี้ก็มีเวอร์ชั่นใหม่ที่ได้รับการปรับปรุงกราฟิก และรูปแบบการเล่นที่น่าสนใจมากมาย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการต่อสู้ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั้น จะมีความน่าสนใจขนาดไหนกันนะ มีโหมดแคมเปญ sandbox ทหารแล้วก็ร้านค้า ดูทหารกันก่อนอุ้ยทหาร British Empire แล้วก็เยอรมัน ส่วนร้านค้าก็สามารถดูโฆษณามาเอาเงินได้นิดหนึ่ง ได้เงินมา ยี่สิบ เราสามารถเอามาอัปเกรดทหารได้ด้วยอู้ damage เลือดแล้วก็ความแม่นยำ ทหารราบอเนกประสงค์ติดอาวุธปืนไรเฟิลฉบับมาตรฐาน เราก็บวก damage ไปก่อน แล้วก็แคมเปญเลยเพื่อน British Empire มาจัดไป จักรวรรดิอังกฤษการรบครั้งแรกที่ที่ไหนวะเนี่ยอีเปอร์ทหารมีข้อได้เปรียบเมื่อทำการยิงจากในหลุมนี้ที่ทำให้เราได้เปรียบไม่อยู่ในที่โล่ง แสดงให้พวกมันเห็นว่าอย่ามายุ่งกับเรา สงครามครั้งนี้จะจบก่อนฤดูร้อน ตอนนี้ก็จักรวรรดิอังกฤษดูสิอืมสู้กับเยอรมันใช่ไหมเดี๋ยวเราก็ปล่อยทหารนี่มาเยอะๆลงมาประจำหลุมตรงนี้ก่อน อืมเรียกได้ว่าในหลุมนี้ค่อนข้างจะได้เปรียบเลยนะศัตรูยิงไม่ได้อุ้ยเอาดิอือหือเคลื่อนพ้น ไปเลยเพื่อน สามารถเรียกกองกำลังนี่กลับมาได้ด้วย แล้วจะกลับไปเพื่อเราเป็นนายพลที่คอยสั่งการนะผมอ่าแล้วก็อืมล็อกเอาไว้ ดูสิยึดเลยเพื่อนพื้นที่นี้อุ้ยง่ายๆครับผมได้มาห้าสิบเหรียญอุ้ยปลดล็อก Assault ทหารแนวหน้าที่มีประสิทธิภาพในการใช้อาวุธระยะประชิดทหารปืนกลงั้นสินะ เดี๋ยวเราจะต้องเอาเงินมาอัปเกรดทหารปืนกล ดูสิ รู้สึกว่าระยะการยิงของ Rifleman จะมากกว่านะ แต่ความสามารถพิเศษก็คือเคลื่อนที่ได้เร็ว และก็ยิงได้อย่างรวดเร็ว ถ้าเราอัพก็ควรจะอัพที่ความแม่นยำสองขั้น แล้วก็ damage ลุยเลยเพื่อน ตอนนี้สามารถใช้ทหารจู่โจมรวดเร็วได้แล้ว เอาละตอนนี้ก็เรียกสลับสลับกันไป ทหารปืนกลเร็ว ไปเลยเพื่อน นี่ปืนกลอุ้ย โอ้ยขว้างระเบิดตุ้มตาม อืมยิงไปปุ้งปุ้ง โอ้โคตรโหดนะผม แม่ทหารปืนกลแนวหน้า เฮ้ยมีตัวอยู่ด้านล่างด้วยขว้างระเบิดเออ ตายในหลุมครับผม เรียบร้อย ไปเลย ยึดป้อม โอ้โห ก่อนอื่น เดี๋ยวเราจะต้องอัพแบบว่า damage ของไรเฟิลอีกสักหนึ่งที แล้วก็ความแม่นยำสองขั้น อืม แม่นยำเจ็ดสิบ ยิงอย่างโหดเลยนะคราวนี้ ลุย เราจะต้องยึดสนามตรงกลางให้ได้ก่อนพวกเยอรมัน กดที่เครื่องหมายกุญแจเพื่อแบบว่า skip ให้แม่ทหารนี่มุ่งหน้าเลยไปเลยใช่ไหม น่าจะไม่มีการหยุดที่ตรงนี้ อืม นั่นไง อุ้ย ข้ามไปเลยครับผม เอาละ ตอนนี้เราจะต้องระดมพลไปที่ตรงกลางให้ได้ก่อน ดูสิ ทหารฝั่งเยอรมันก็แม่ส่งคนมาเหมือนกัน เฮ้ย รีบประจำหลุมเพื่อน เฮ้ย มันขว้างระเบิด โอ้ย ตาย ใจเย็น ตอนนี้รีบยิงมันก่อน โอ้ย พลไรเฟิล อุ้ย เราจะต้องยิงจากในรูครับผม เออ นั่นแหละ ตายหมดเรียบร้อย แม่ปืนกลของเรานี่เสียชีวิตไปเยอะ อืม เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้เอาละเคลื่อนพลมาด้วย นี่เรียกแบบว่าไรเฟิลมาเยอะๆ น่าจะจำเป็นในการแม่ยิงระยะไกลกันก่อน เฮ้ย ตอนนี้โล่งแล้วนี่ งั้นก็ล็อกไป เคลื่อนพล ดูสิ ทหารแม่ไม่มีออกมากันแล้วนะ น่าจะแม่ชนะชิวๆ เฮ้ย มันมาแล้วเพื่อน เอาละยิงขว้างระเบิดต่อสู้ปะทะ โอ้ย โอ้ย รีบลงไปในสนาม เออ แล้วก็ส่องมัน อืม ยึดเลยเพื่อน เรียบร้อยครับผม ชนะใสๆ ฆ่าไปสิบหก เสียชีวิตไปเก้า ขอโทษด้วยนะ อุ้ย นี่มันปลดล็อกเทคโนโลยีใหม่ กระสุนปืนใหญ่หกนัดในแนวตั้ง มา คราวนี้เดี๋ยวเราก็อัปเกรดทหารปืนกล เพิ่มเลือดหน่อยละกัน แม่สักสองขั้น ดูความอึดกันหน่อยสิ แล้วก็เพิ่มเลือดของแม่พลไรเฟิล ลุย อย่าลืมปรับทิศทางของแผนที่ก่อนทำการเคลื่อนไหว ค่ายนั้นเต็มไปด้วยศัตรู พยายามเรียกปืนใหญ่มาเคลียร์ในสนามก่อนที่จะโจมตี โอ้โห เยอะไปหมดเลยนะเนี่ย อืม เรียกทหารมาก่อน ปั๊บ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 ดูสิ โอ้ย ตอนนี้นี่ เดี๋ยวเราก็ดูโฆษณา หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ เอาละระเบิด จัดไป ติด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  มาระเบิดหลุม โอ้โห ทหาร เฮ้ย ตายเกลี้ยง อือ อืม ตอนนี้นี่ ลงไปประจำที่ แล้วก็ลุย บุกถล่มค่ายเลยเพื่อน อืม ค่ายทหารโดนเรายึดแน่นอน ระเบิดรุนแรงสุดๆ เอาละ ห้าสิบ เหรียญ คราวนี้ อัปเกรดไรเฟิล damage ไปก่อน อืม แล้วก็ damage ของแม่ปืนกล ด่านที่ห้าแล้วจ้า หู พวกเขามองไม่เห็นเราในสายหมอกนี้ ดูสิ อืม การต่อสู้ที่แม่น่าจะโหดเอาเรื่อง ไปเลยเพื่อน นะแอบบุกเลยเพื่อนตอนนี้ฟึบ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 เอาละป้อมปืนของเรากระหน่ำยิงปับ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  เออฝ่ายทหารอุ้ยขว้างระเบิดใส่ครับผมอุ้ยอย่างแรง เฮ้ยใจเย็น อือหือ แม่ตอนนี้นี่น่าทิ้งระเบิดใส่จริงๆเออนั่นแหละ อืมมีการประทะกันอย่างเดือดแม่เรามีป้อมปืนที่สุดแสนจะขี้โกงแบบนี้ด้วยนะอุ้ยตอนนี้นี่เหมือนจะได้ตัวละครใหม่ Machine Gunner หน่วยสนับสนุนปืนกลที่แสนรุนแรงมีประสิทธิภาพอันทรงพลังมากที่สุดในสนามประจำป้อมได้อย่างยอดเยี่ยมเลยงั้นสินะอืมงั้นตอนนี้เดี๋ยวเราก็เพิ่มเป็นส่วนของ damage ให้ละกันแล้วก็ความแม่นยำด้วยเพราะว่าความแม่นยำนี่อย่างต่ำเลยนะลุยโอ้ยที่ไหนวะเนี่ยชาวฝรั่งเศสต้องการความช่วยเหลือของเราในการปกป้องที่นี่สำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาเลยเพื่อนพลปืนกลสามคน ตามด้วยไรเฟิลจากนั้นก็โอ้โหเอ้ยเราจะต้องปกป้องที่นี่ก่อนอุ้ยมันขว้างระเบิดนะผม อุ้ยนั่นแหละอือหือมันจะบุกมาเรื่อยๆเอาละออกไปเลยแนวหน้า ตอนนี้ ไหวหรือเปล่าเพื่อนสาดกระสุนเข้าไป นี่ป้อมปืนความแม่นยำต่ำแต่ว่ากระสุนเยอะ อย่า โอ้โห ตรงนี้ล็อกเอาไว้แล้วก็เคลื่อนพลมาเลยจ้า เคลื่อนพลอย่างช้าเลยเพื่อนเออแต่ว่าศัตรูมาไม่ถึง เดี๋ยวเราจะต้องบุกไปที่ด้านหน้าตรงนู้นให้ได้ รอแป๊บหนึ่ง อืมขอลดจำนวนของทหารให้มากที่สุดก่อนลุยบุกเลยเพื่อน อุ้ยตอนที่กองกำลังมันอ่อนแอแบบนี้จัดไปครับผมเย่ victory เจ็ดสิบห้าโอ้โหได้เงินเยอะตอนนี้มาที่ด่านที่เจ็ดการต่อสู้ครั้งที่หนึ่งได้จบลงไปแล้วนะตอนนี้การต่อสู้ของกัลลิโปลีขออัปเกรดความแม่นยำสองขั้น แล้วก็ นี่ damage ของปืนกล ปืนกลเล็กนี่ก็เพิ่ม damage ความแม่นยำชายหาดตรงนี้แข็งแกร่งมากเราจะผ่านไปได้ยังไงโอ้โห ป้อมอะไรวะเนี่ยให้ตายเถอะ สมมุติว่าส่งทหารเข้าไป นี่เยอะๆเยอะๆปึ๊บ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 ไหวไหมเพื่อนยิงก่อนยิงอืมยิงให้โดนโอ้ยโดนระเบิด ใจเย็นเพื่อนนั่นแหละโอ้โหระเบิดแลกระเบิด ตัวปืนกลตัวไรเฟิลต้องมานะเพื่อน อืมตอนนี้ปืนกลกระหน่ำปับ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 เออเหือตายตอนนี้ระเบิดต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 ิด มาอือทิ้งระเบิดบอม โอ้โหเกลี้ยงครับผม เฮ้ยตอนนี้ไม่ได้การไรเฟิล เฮ้ยมาเยอะๆเออยกพลขึ้นบก อืมกระหน่ำ เออดูโฆษณาแป๊บนึงเอาเงินเอาละนี่ ยกพลขึ้นบกเน้นจำนวน ว้าว ทหารเป็นร้อยครับผม อืม ไปเลยเพื่อน ตอนนี้ไรเฟิลบุ้ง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  เราจะสามารถฝ่ามันไปได้หรือไม่ เออด้วยจำนวนขนาดนี้ เฮ้ยเหลือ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  เอาละตอนนี้ต้องปะทะกับป้อมปืนนะผม มาป้อมปืนอย่างนั้นล่ะเจอทิ้งระเบิดหน่อยอย่าปุ้งปุ้งเออนี่แหละโอ้โห เรียบร้อย จำนวนทหารเป็นร้อยกระหน่ำ <laughs> เฮ้บุกเข้าไป โอ้โหอย่างมันได้พล sniper มาใหม่ครับผมนักแม่นปืนระดับเชี่ยวชาญยิงระยะไกลและแม่นยำอีกด่านละกัน ขออัพโอ้ย damage sniper แทบไม่ต้องอัพ อัพความแม่นยำครับผมหลุมของศัตรูอยู่ข้างหน้าไม่ไกลนักถ้าคุณมีพลซุ่มยิงสามารถยิงได้มาเลยเพื่อนพลซุ่มยิง นี่หน่วย sniper แล้วก็ศัตรูอุ้ยอยู่ไม่ไกลจริงด้วยมายิงแบบว่าปุ้งปุ้งโอ้ยตายไปสองเฮ้ยพล sniper ค่อยๆกำจัดศัตรูในหลุม มาอื้อหือเหลือสองชีวิต เฮ้ยเอือ เกลี้ยงครับผมไปเลยจ้า เดี๋ยวเราจะยึดหลุมของศัตรู ล็อกตรงนี้เอาไว้ เรียกพล sniper มาอีกสิ อืมตอนนี้ยิง อุ้ยระยะอย่างดีครับผมปั๊มปั๊มปั๊มเฮือ ตายหมดเฮ้ย ไปต่อครับผม อือหือพล sniper แม่เปลี่ยนวิธีรบกันไปเลยนะจำนวนน้อยกว่าแต่อาศัยการยิงที่แม่นยำสามารถเอาชนะได้ ไป ยึดเลย สุดยอดโอเคนะครับผมแม่เรียกได้ว่าตอนนี้นี่พลทหารของเราสุดยอดไปเลยนะยอดเยี่ยมเดี๋ยวไว้คราวหน้านี่เราก็จะมาทำการปลดล็อกรถถังคันนี้ละกันไม่รู้เหมือนกันว่าจะถึงเวลาปลดล็อกหรือยังใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีมาต่อตอนหน้ากันนะครับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บแม่สนุกจริงๆอยากเล่นก็ดาวน์โหลดกันได้เลย